ในยุคที่นโปเลียนนะมีการต่อสู้ของสองประเทศและหลายประเทศ และเป็นยุคการล่าอาณานิคมนะ ซึ่งการต่อสู้เพื่อได้ดินแดนจึงทำให้คนตายเป็นจำนวนมากทำให้นรกเก็บพวกบาปหนาไม่ไหวจึงทำให้มีปีศาจหลุดออกมาแล้วก็จากนั้นก็สิงนะฮะแล้วก็ไปไล่ฆ่าคนอื่นอย่างน่าสมเพชนะ
สวัสดีครับผมเองนะเด็กเหี้ยทำคลิปนะคุณอาจจะสงสัยว่าสิ่งที่ผมกล่าวมันคืออะไรสิ่งที่ผมกล่าวมันคือเกี่ยวกับเกม Roblox map Guts and Blackpowder นะคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวเกมใช่สิ่งแรกที่เราจะพูดก็คือ gameplay ของมัน gameplay ของแบบนี้คือการเอาชีวิตรอดแล้วก็ฆ่าพวกเวนี่นะฮะ gameplay อาจจะเหมือน Left 4 Dead นะก็คือถ้ามีอะไรส่งสัญญาณ ตีนมาเพียบตีนจะมาเยอะอย่างนี้ครับสิ่งแรกที่คุณคิดในหัวก็คือป้องกันมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าคุณก็รู้อยู่ว่าปืนข้ามทีละมันยิงแค่นัดเดียวมันก็ reload เป็นชาติเลยใช่แต่อย่างน้อยครับปืนแบบนี้มันก็ยังมีข้อดีก็คือยิงนัดเดียวฮะซอมบี้ตายเป็นกองเลยฮะอย่างไรก็ตามมันก็ยากอยู่ดีครับเพราะว่าซอมบี้มันไม่กี่ประเภทแต่โคตรอันตรายเลยเช่นกับ Chamber นะเป็นสิ่งมาตรฐานซอมบี้ปกติในเกมซอมบี้นะ <coughs> เดี๋ยวผมจะพูดก่อนว่าซอมบี้แบบนี้มันจับคุณได้นะฮะเวลาจะผลักมันทีนึงคือแบบ จะเวลาโคตรนานอ่ะโดนรุมแต่คือตายหาเลยอ่ะ <laughs> ใช่ถ้ามีซอมบี้ปกติครับก็ต้องมีซอมบี้อะไรครับคิดดิคิดอ๋อคือซอมบี้วิ่งแน่นอนครับซอมบี้ครับประเภทนี้ครับวิ่งเร็วแต่ XP น้อยครับนั่นแปลว่าฟันทีเดียวตายหาเลยใช่ครับเมื่อคุณโดนมันจับครับก็อย่างนั้นแหละแม่งโดนทีเดียวตายหายกเว้นเพื่อนมาช่วยนะต่อไปครับเป็นระเบิดใช่ครับอันตรายมากครับอันตรายแบบเชี่ยระเบิดอะ <laughs> คือผมโดนหลายรอบแล้วมันไอ้ลักษณะนี้ครับพวกระเบิดครับมันจะเอาไว้แบบแก้ทางพวกแบบทหารแบบทหารช่างอะใช่ทหารช่าง คือแบบสร้างแทบตายแบบตุ้มทีเดียวหายเลยอะใช่ <laughs> ได้เลยต่อไปครับก็จะเป็นตัว Sapper ทหารช่างที่โดนลุมแดกใช่ไหมถูกต้องโดนลุมแดกก็ทหารช่างใช่ไหมซึ่งประเภทนี้ครับมันจะอึดแล้วก็ตีแรงมากและส่วนใหญ่จะเดินช้าตัวไฟครับสามารถพ่นไฟได้ตัวนี้สามารถแก้ทางได้นะครับด้วยการซื้อกระติกน้ำราคา50 บาทใช่50 บาทจะบอกให้ว่าตัวนี้แบบมันหาตัวโคตรยากเลยผมหา footage ไม่ได้มันหายากมากๆแบบมันหาตัวโคตรยากไอ้ส่วนของ game mode นะครับมีแค่2โหมดก็คือ Endless แล้วก็ Objective อะคือที่คุณต้องทำตามภารกิจต่างๆแล้วก็ผ่านซึ่งมันยากมากส่วนของเงินของเกมนี้ครับหาได้ยากเช่นกันนะครับถ้าตัดโหมด Endless โหมดออกนะครับโหมด Project ครับถ้าคุณไม่ผ่านนะครับคุณจะไม่ได้หาอะไรกลับมาเลยครับถ้าเป็นโหมดแบบ Endless นะครับคุณพอมีได้เงินอะ2-3 บาทอะอย่างน้อยมันก็ได้ เชื่อเลย แต่แบบนี้ครับยังมีจุด spawn ตามจุดต่างๆนะครับ ไม่ใช่แบบอ๋อคนชีวิตครั้งเดียวกูตายหาตายไปเลยแม่งไม่ได้เล่นสักทีมันพอมีจุดเกิดให้คุณนะครับถ้าเกิดมาครับเลือดจะครึ่งหลอดนะใช่ ส่วนของคลาสเกมนี้ครับจะมี7คลาสก็คือทหารราบธรรมดาครับ ซึ่งของที่จะได้ก็คือดาบปืน ข้ามศิลาติดปลายปืน คือมันเป็นแบบสายระยะไกลบ้างมันน่าจะยิงไกลนะ คิดว่าอย่างนั้นนะใช่เจ้าหน้าที่ครับ ซึ่งของที่ได้คือดาบใช่ดาบ ดาบงงๆต้องปืนพกแล้วก็มีความสามารถในการพุ่งเมื่อโหลดเต็มจากการฆ่าซอมบี้เออใช่ฆ่าซอมบี้ <laughs> ลูกเรือครับ ซึ่งของที่จะได้ก็คือดาบปืนลูกซอง ซึ่งสามารถเคลียร์พวกซอมบี้ได้ดีครับทหารช่างครับ ซึ่งของที่จะได้คือขวานที่สามารถ stun พวกซอมบี้ได้ และค้อนสามารถสร้างป้อมได้ ส่วนของนักดนตรีครับจะมี สายปรับนะฮะพลังต่างๆ ให้พวก ทหารนะทหารมีดาบจะเครื่องดนตรีจบอะใช่ศิลแพทย์ใช่ก็สายการรักษา ซึ่งของที่จะได้ก็มีแค่ดาบแล้วก็เครื่องมือรักษากองยาแค่นั้นจบแล้วใช่ ส่วนของบาทหลวงครับก็จะสามารถปลดล็อกได้ครับ ถ้าเรามีเหรียญตา Social Escape นะการที่จะปลดล็อกได้นะครับ คุณต้องมีเหรียญตา w a s e n t e m e n t ก่อน ซึ่งหาได้จากที่เรา ใน map อะไรสักอย่างแบบชื่ออะไรไม่รู้ที่ผมแปะเอาไว้แล้วกันนะ <laughs> ซึ่งแบบนี้นะครับ เราจะต้องเลื่อนไอ้ ตรงแพลตฟอร์มนะ เพื่อให้เพื่อนเราลงข้างล่างนะ เป็นการเสียสละนะใช่ เวลาไอ้นั่นแบบคือมันโดนงับแล้วมันตายอะ <laughs> งับโดนระเบิดตายใช่ไหมมันจะแบบระเบิดปุ๊บไอ้ตะแคงมันจะลงมา จากนั้นนะเราก็ปีนเข้าไปอะปีนปุ๊บก็เลื่อนตรงนั้นนะให้ถึงสุดอะเนี่ยเราได้เหรียญตานั้นนะซึ่งผมยังไม่ได้เลยนะ ได้ยากชิบหายเลย <laughs> เมื่อเราเลื่อนเหรียญตานั้นมาเลยครับใช่เราจะต้องทำภารกิจก่อนก็คือฆ่าซอมบี้ที่จะเพื่อน150ตัวฆ่าซอมบี้ที่เป็น runner 75 ตัวรักษาเพื่อน 50 คนแล้วจากนั้นซึ่งของที่จะได้ของบาทหลวงครับก็จะมีเข็มสมุดไว้รักษาเวลาเพื่อนติดเชื้อ แล้วไม้กางเขนสตาร์สตาร์สตาร์ที่ไหนสตาร์ ไม้กางเขนนี้ครับเป็นอะไรที่ส่งพลังมากเลยครับว่ามันโคตรที่จะ OP มากเลยครับบางในแบบโหดมากโหดแบบโหดที่สุดในเกมอะ ใช่ปะคือซอมบี้มันจะแบบอยู่ห่างเราใช่ไหมแล้วก็ให้คนแบบมีปืนจริงอะแม่งหายเกลี้ยงหมดเลยอะส่วนเรื่องของเกมนี้ครับว่ามันค่อนข้างมันอยู่ตามแบบอะแต่ผมไม่เรียนแล้วกันว่าผมไม่อยากพูดสักเท่าไหร่มันค่อนข้างที่จะยาวเลยนะใช่ไปดูคลิปอื่นแล้วกันนะครับโอ้คลิปวันนี้ผมก็ รีวิวเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วนะขอบคุณที่ดูคลิปผมนะว่าคลิปผมค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่าผมไม่มีอะไรทำอะใช่จริงผมก็รีวิวเกมนี้เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะติดมันอะ